สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่น้องช่องหมอครอบครัวเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องจะมาแนะนำผู้ดูแลมือใหม่ค่ะ ถึงเทคนิคการดูดเสมหะอย่างไรไม่ให้เจ็บนะคะ พี่น้องเชื่อว่าผู้ดูแลมือใหม่ค่ะ หลายๆคนนะคะ ยังไม่กล้าที่จะดูดเสมหะนั่นเองค่ะ ค่ะและหลายๆคนนะคะ ก็มีคำถามถามพี่น้องเสมอค่ะว่าการดูดเสมหะเจ็บไหม พี่น้องจะบอกนะคะว่าถ้าหากเป็นการดูดเสมหะค่ะ ก็จะมีอาการเจ็บปวดอยู่บ้างค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ การดูดเสมหะค่ะ จะเป็นการช่วยเปิดทางเดินหายใจให้โล่งนั่นเองนะคะ โดยการใช้เครื่องดูดเสมหะนะคะ ที่มีแรงดูดสูงค่ะ ที่อาจทำให้ผู้ป่วยเกิดความเจ็บปวด และระคายเคืองเยื่อบุทางเดินหายใจได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ทำการดูดเสมหะค่ะ จึงต้องมีวิธีการปฏิบัติที่นุ่มนวลนะคะ และปฏิบัติตามหลักการปลอดเชื้อค่ะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อในผู้ป่วยอย่างเคร่งครัดค่ะ และก็ควรที่จะเลือกใช้แรงในการดูดที่เหมาะสมค่ะ ทั้งนี้ค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยเกิดความเจ็บปวดน้อยที่สุดค่ะ สำหรับแรงดันของเครื่องดูดเสมหะที่เหมาะสมนะคะ จะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรปรอทค่ะ ถ้าสูงกว่านี้นะคะ เสี่ยงต่อการทำให้เกิดปอดแฟบค่ะ เนื้อเยื่อขาดออกซิเจนได้ค่ะ อาจเกิดการบาดเจ็บของเยื่อบุทางเดินหายใจได้ค่ะ สำหรับเทคนิคการดูดเสมหะไม่ให้เจ็บนะคะ พี่น้องจะนำมาฝากค่ะ หนึ่งนะคะ เลือกขนาดของสายยางดูดเสมหะให้เหมาะสมค่ะ การเลือกสายยางดูดเสมหะที่มีขนาดใหญ่เกินไป จะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุทางเดินหายใจของผู้ป่วยได้มากเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ควรที่จะเลือกสายดูดเสมหะที่ไม่เกินหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อเจาะคอค่ะ ซึ่งในผู้ใหญ่นะคะ เราจะใช้เบอร์สิบสี่ถึงเบอร์สิบหกค่ะ สองนะคะ เราไม่ควรสอดสายดูดเสมหะเข้าไปลึกกว่าความยาวของท่อช่วยหายใจค่ะ ต้องกะระยะของความลึกนะคะ ในการใส่สายดูดเสมหะให้พอดีค่ะ สามค่ะ เตรียมความพร้อมของผู้ป่วยก่อนที่จะดูดเสมหะนะคะ ผู้ป่วยบางคนค่ะที่ยังรู้สึกตัวนะคะ ก็จะมีความกังวล มีความเครียดค่ะ เมื่อรู้ตัวว่ากำลังจะถูกดูดเสมหะค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจกระตุ้นให้เกิดความเจ็บปวดมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเตรียมความพร้อมของผู้ป่วยค่ะ โดยการจัดท่าให้นอนศีรษะสูงนะคะ และพูดคุยให้กำลังใจค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยเขาได้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ สี่ค่ะ ใช้เทคนิคใช้ทักษะในการดูดที่นุ่มนวลค่ะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการกระแทกนะคะ และไม่เกิดการหมุนของสายดูดเสมหะนะคะ ควรเลือกใช้แรงดูดที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ สำหรับระยะเวลาในการดูดเสมหะในแต่ละครั้งนะคะ ไม่ควรเกิน สิบถึงสิบห้า วินาทีค่ะ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ดูแลมือใหม่นะคะ ต้องมั่นใจในการดูดเสมหะนะคะ และใช้เทคนิคที่พี่น้องนำมาฝากได้ค่ะ พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ดูแลทุกท่านนะคะ หากผู้ดูแลมือใหม่ท่านไหนค่ะ มีข้อสงสัยจะซักถาม หรือจะปรึกษาพี่น้องนะคะ พี่น้องยินดีค่ะ ให้ทิ้งรายละเอียดไว้ในข้อความใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ